สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเย็น กันนะคะ อันนี้เราจะทำซอสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งกับเนย แล้วก็ ใส่ผงรสดีไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามา คั่วให้เขาแป้งสุกก่อนนะคะ เราก็จะเติมนมเนาะ นมก็ไม่ได้กะตวงอยู่ที่ประมาณตาม ตามที่เราอยากจะทำนะคะ เราก็กะเอาว่าเราจะ กินอยู่กี่คนนะคะพี่น้อง นี่ก็ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวก็เติมอีกหน่อย เพราะว่าแป้งมันจะ อืดขึ้นเนาะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ จะมาใส่ ซอสดำนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เราเอาแค่สีแบบ ให้มันเทาๆนิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับดำเนาะ ก็ จะเป็นการทำซอส สเต็กง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็จะมี พริกไทยดำนิดนึงนะคะ พริกไทยดำแล้วก็เกลือ ก็ระวังจะเค็มนะคะ เพราะเราใส่รสดีไปหน่อยเนาะ แล้วเราจะชูโรงด้วยตัวนี้นะคะ ใบตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นซอสตัวนี้นะคะวันนี้ แป้งเขาก็จะอืดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ต้องรีบใส่เนาะ ใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้หอมๆเนาะ เราก็คน ระวังไม่ให้เขาไหม้เนาะ ก็ลดไฟลง ตอนนี้ก็เริ่มหอมเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นซอส สเต็กง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ สวยงามแล้วใช่ไหมคะ นี่ เห็นไหม พอดีเป๊ะกับแป้งที่เราได้ใส่ลงไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทานคนเดียวนะคะ เราก็ไม่ได้ทำเยอะเนาะ ทำเยอะก็จะทิ้งนะคะ ก็ทำแค่เป็นมื้อๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารอ เราก็จะมารอ ทอดเนื้อแล้วนะคะ ทอดหมูสเต็กของเราเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ซอสค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ พี่น้อง รสชาติก็อยู่ที่เราชอบนะคะ ชิมแล้วก็ปรุงไปค่ะ เราก็จะทุบหมูของเราให้นิ่มนิดนึงนะคะ พี่น้อง เราซื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนาะ เราก็จะทุบให้เขานุ่ม เพื่อในการทอดในกระทะให้มัน นิ่มนะคะ จะได้เนื้อจะได้ไม่แข็งมาก หมูเราก็เอาไปแช่น้ำหมักไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เนื้อเขานุ่มนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ โรยเกลือโรยพริกไทยนะคะ มีเกลือโรยพริกไทยลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย rosmariy ค่ะ ที่เราโรยลงไปนะคะ rosmariy นะคะ จะทำให้หมูของเราหอมนะคะ หรือจะเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะ rosmariy นะคะ แล้วเราก็ทุบๆลงไปเพื่อให้เขาติดอยู่ใน เนื้อหมูที่เราจะทำสเต็กนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กลับนะคะ ก็ทุบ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 ไปนะคะ ทุบทุบไป เดี๋ยวเวลาทอดเราก็เขาจะหดเหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะหดเหมือนเดิมนะคะ ตอนเราทุบนี่เนื้อเขาก็จะออกบานแบบกว้างใหญ่แบบนี้นะคะ เราไม่ได้ย่างค่ะ ถ้าย่างมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เราจะทอดในกระทะเนาะ น้ำมันน้อยๆค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่เราก็เอาหมูลงกระทะนะคะ ก็พอเราทุบแล้วหมูเขาก็จะกว้างใหญ่แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เนื้อนิ่มขึ้นมาเยอะค่ะ หมูของเราก็กลับมาชิ้นหนึ่งแล้วนะคะ นี่กลับออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเรากลับ กลับด้าน แล้วก็ ทอด ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกว่าหมูเราจะสุกสวยงามและอร่อยนะคะ เราก็จะ ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณเจ็ดนะคะ เราใช้กระทะเหล็กดำๆนี่นะคะ กระทะเหล็กนะคะ พอกระทะเหล็กนี่จะช่วยทำให้อาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ จะ ร้อนง่ายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาทำเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาทำเฟรนช์ฟรายนะคะ ในหม้อทอดค่ะ ง่ายๆนะคะ เป็นอาหารแบบง่ายมาก ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ ใส่ก็ อยู่ประมาณนี้นะคะ อาหารก็กำลังเสร็จนะคะ เตรียมเสร็จแล้วนะคะ อาหารนะคะ วันนี้ค่ะ นี่ก็ตำแตงนะคะ แล้วก็ หมูสเต็กหนึ่งชิ้นนะคะ ของตัวเองค่ะ ก็เป็นอาหารเย็นง่ายๆนะคะ วันนี้พี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ก็หา อันนี้ก็จะทอดเพิ่มนิดนึงนะคะ ให้เขา สุกนะคะ นี่สุกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ จัดใส่จานแบบนี้นะคะ นี่คือสเต็ก ง่ายๆของเรานะคะ เป็นอาหาร กลางวันและอาหารเย็นพร้อมไปในตัวค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เวลาก็สามโมงกว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ แล้วของเราก็อันนี้นะคะ เราก็จะทานกับข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยแล้วก็แต่เราไม่ได้จัดผักนะคะ พี่น้องวันนี้ก็ เราไม่ต้องจัดผักค่ะ ถ้าอาหารประเภทนี้เขาจะไม่ไม่เอาผักนะคะ เขาจะทานแบบกับเฟรนช์ฟรายแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เฟรนช์ฟรายนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูง่ายๆของเราวันนี้ค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากในการทำอาหารอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นการทำแบบง่ายๆเนาะ สไตล์เราเช่นเดิมนะคะ แบบนี้นะคะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันเด้อนี่ค่ะ ตำแตงกับหมูทอดนะคะ หมูสเต็กนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เป็นของเขานะคะ ของสามีค่ะ ก็จะทานประมาณนี้เนาะ ผักก็ไม่เน้นนะคะ มื้อนี้ไม่เน้นผักค่ะ ของเราก็มีแตงแล้วนะคะ ตำแตงก็เป็นผักเรียบร้อยนะคะ ค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะ